สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่คชาอารีนาจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เราก็ได้ก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ให้กับทางลูกค้าแล้วเสร็จนะครับ ในช่วงสงกรานต์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ที่นี่นะครับเป็นหญ้ารุ่นพลายนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของเรานะครับ เป็นรุ่นที่แถวทอสามทับแปดนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าที่มี เทคโนโลยีนะครับล้มไม่เจ็บนะครับ สไลด์ไม่เจ็บนะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานยาวนานถึง สองแสนสองหมื่น cycle ซึ่งจะมากกว่าหญ้าเทียมทั่วไปถึง สี่ เท่าตัวด้วยกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับครับผม อันนี้จะเป็นชุดพรีเมียมนะครับ ชุดพรีเมียมในขนาดสนามเนี่ยคือ สามสิบ ห้าสิบ นะครับ ในราคา เกือบ สองล้านบาทนะครับ ก็เฉียดๆสองล้านนะครับ ก็จะได้ตั้งแต่ ระบบระบายน้ำนะครับ พื้นสนามนะครับ ระบบระบายพื้นสนามปูหญ้าเทียมตัดเส้นสนามติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เสาไฟ สิบสี่ ต้นนะครับ โคมไฟ สามสิบ ดวงโคม ตะข่ายล้อมรอบสนามนะครับ แล้วก็จะมีตะข่ายบนหลังคาด้วยนะครับ ลูกค้าสังเกตนะครับ แล้วก็จะมีงานโกนะครับ นะครับ แล้วก็มีประตูทางเข้าด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของตะข่ายกั้นหมาให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับ ตะข่ายกั้นหมานะครับ เป็นตะข่ายเส้นตะข่ายตาเล็กนะครับกั้นหมาได้ดีมากเลยนะครับ ตั้งแต่ติดตั้งมาหมาไม่กัดเลยนะครับ ซึ่งวันแรกๆเราลงตะข่ายตัวใหญ่นี้ไปนะครับ โอ้โหวันเดียวเท่านั้นคืนเดียวเท่านั้นหมากัดเลย พอติดตะข่ายกั้นหมาไปก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับ ครับผม สนามนี้นะครับต้องบอกว่าหญ้านุ่มมากนะครับ ก็ใครที่สนใจทำสนามในละแวกนี้ลองเข้ามาดูได้นะครับ ลองเข้ามาดูได้นะครับว่าสนาม เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ความนุ่มนวลเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ล้มสไลด์เป็นอย่างไรบ้าง เจ็บไหมนะครับ แล้วเม็ดยางที่เราเติมนะครับ ต้องให้ดูนะครับ เต็มคาราเบลนะครับ นี่ฮะ ไม่ใช่มีแต่ใบหญ้านะครับ ใบหญ้า คือการเติมเม็ดยาง ให้เต็มอย่างเงี้ย เพราะว่า คือพอใช้ไปสักพักนึงเม็ดยางจะยุบตัวประมาณครึ่งเซนนะครับ เราต้องเติมเต็มไว้ก่อนนะครับ สำหรับลูกค้าหรือว่าคนที่ต้องการสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ที่มีศักยศักยภาพสูงนะครับ มีจุดขายนะครับ ชุดพรีเมียมนะครับ เป็นชุดที่มีจุดขายนะครับ สามารถที่จะ รองรับลูกค้าระดับ วี ไอ พี ได้ นะครับ ซึ่งลูกค้าระดับ วี ไอ พี ต้องการในเรื่องของการ ซอฟแรงกระแทก หัวเข่านะครับ พื้นที่นุ่มนวลนะครับ แล้วก็การล้มสไลด์ที่ไม่เจ็บนะครับ อันนี้เหมาะสมมากนะครับ ในชุดนี้นะครับ เป็นชุดพรีเมียมครับ ครับผมก็ วันนี้ก็ดำเนินงานแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ แต่อีกเดือนหนึ่งทางบริษัทก็จะเข้ามา service ให้กับลูกค้าก่อนนะครับ ในเรื่องของการเติมเม็ดยางเกลี่ยเม็ดยางอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเม็ดยางลงนะครับ ครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ